สวัสดีครับ ผมมิสเตอร์แรดวันนี้ผมพาทุกท่านมาชมร้านตกแต่งรถยนต์ชั้นนำร้านหนึ่งของประเทศไทย
สวัสดีครับ ผมช่างยิ้มสุดยอดการยางลำลูกกาคลองหกครับ
ถ้าพูดถึงร้านตกแต่งอัปเกรดรถยนต์นะฮะ ร้านที่ขึ้นชื่อในยุคนี้ต้องยกให้เขาครับร้านสุดยอดการยาง สวัสดีครับพี่ยิ้ม
สวัสดีครับ
ร้านสุดยอดการยาง ไม่ทราบว่ามีบริการด้านใดบ้างครับ
สำหรับสุดยอดการยางนะครับก็เปิดดำเนินกิจการมาได้เข้าปีที่เจ็ดนะครับซึ่งได้รับการตอบรับจากลูกค้าเป็นอย่างดี นะทั้งงานบริการของเราก็จะมีเริ่มตั้งแต่ล้อยางนะครับแล้วก็โช้คอัพชุดยกแล้วก็อุปกรณ์ออฟโรดต่างๆในส่วนของล้อนะครับของเราก็เริ่มตั้งแต่ที่เป็น high-end ก็จะมี Fuel Off-Road นะฮะแล้วก็ เอ็กซ์ ดี Series นะฮะแล้วก็ Lenso แล้วก็จะสำหรับก็จะมีล้อของเราที่ เป็นแบรนด์ของเราเอง Rhino Off-Road ในส่วนของยางนะครับก็จะมี บี เอฟ Coolidge นะฮะเป็นแบรนด์ของอเมริกาแล้วก็จะมี Cooper Tire นะฮะแล้วก็มี Maxxis นะครับ Monster นะมีเกือบทุกรุ่นให้ท่านได้เลือกนะฮะ แล้วก็ในส่วนของโช้คอัพ ก็จะมีเป็นของ Profender เป็นของ Iron Man นะฮะ Oman Emu ทุกยี่ห้อครับแล้วก็พิเศษก็จะเป็นโช้คอัพที่เรา สั่งผลิตเองนะครับซึ่งเป็นโรงงาน Profender ผลิตให้แล้วก็โช้คอัพ Black Rhino นะครับ
มาร้านแต่งรถนะฮะเราก็ต้องมาดูรถที่มีการปรับแต่งเรียบร้อยแล้ววันนี้พี่ยิ้มมีอะไรนำเสนอฮะ
วันนี้มี Fortuner นะครับ All New ป้ายแดงเลยครับจัดเต็มทั้งช่วงล่างล้อยางนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน คันนี้ All New Fortuner นะครับที่เราจะมาดูกันว่ามีอะไรบ้างเริ่มที่ข้างหลังก่อนเลยนะครับก็จะเป็นโช้คอัพ Black Rhino นะครับตัวนี้จะเป็น รุ่น สองจุดห้า Monotube นะครับ กระบอกใหญ่
สวยงาม
ลูกสูบหกสิบมิลแกนยี่สิบสองมิลครับผมสำหรับล้อนะครับเป็นล้อ Fuel นะครับลาย Octane ขอบสิบเจ็ดนะครับตัวนี้ สิบเจ็ดคูณเก้านิ้ว ยางเป็นยาง บี เอฟ เค โอ สอง นะครับขนาดสองหกห้า เจ็ดสิบ สิบเจ็ดนะครับสำหรับข้างหน้านะครับก็จะเป็น BlackrhinoX นะครับ ซีรีส์ สองจุดห้า โอ เอ็ม สองจุดห้า Performance นะครับตัวนี้ กระบอก ลูกสูบหกสิบมิลแกนยี่สิบสองมิลเหมือนกันตัวนี้มาพร้อมสปริงครับ แล้วก็จะเป็น sub tank แยกฮะ
เรามาดู การทำงานของโช้ค
ครับ
ในในแบบชีวิตประจำวันตอนนี้เราวิ่งถนน
อืม นี่ขับความเร็วก็อยู่ประมาณสักเก้าสิบร้อยซึ่งซึ่งทั่วๆไปในเมืองอะนะ
ทางเรียบ
นี่จังหวะเนินเนินสะพานนะที่ขึ้นเนี่ย นะฮะแล้วก็จังหวะมันดูด เรียกสังเกตจังหวะมันดูดนะฮะมันจะประมาณนี้แหละครับนี่คือโช้คนี้เวลาขึ้นเนี่ยมันมันมันดึง body อยู่ ก็คือจะไม่ไม่ลงอีกครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยครับ
ณจุดนี้เรียกว่าที่ไหนครับพี่ยิ้ม
บอดี้น้องจอกครับมีนบุรีครับผม
บ่อดินหนองจอก เป็นสถานที่แห่งหนึ่งที่ คอออฟโรดรู้จักเป็นการดีเรียกว่าเป็นสถานที่ออกกำลังกายของรถก็ว่าได้
เราจะมา test ว่า feeling ช่วงล่างของของเราเนี่ยที่เราใส่มาเนี่ยติดตั้งมาเนี่ยจะเป็นยังไงมั่ง
ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่จะเป็นรถกระบะ
อ่า
วันนี้เราจะเอา All New Fortuner คันนี้
ครับ
มาลองกันนะครับ
อ่าสักครู่ครับ เป็นไงบ้างครับน้าเปียกวันนี้ได้พามา test ทั้งสนาม on-road และก็ออฟโรดกับช่วงล่างของ New Fortuner ตัวนี้
ถือว่า ยอดเยี่ยมทีเดียวครับสำหรับ All New Fortuner ในการขับขี่บนทาง On Road ก็ดีนะฮะรู้สึกว่าขับแล้ว ผมนั่งข้างๆแล้วสบายไม่รู้สึกผ่อนคลายไม่ไม่ไม่เกร็งเวลาขึ้นลงสะพาน
อ่ะ ใช่
ต่างๆส่วนทาง ออฟโรด เวลาที่โช้คให้ตัวเนี่ย เรารู้สึก ว่ามันหนึบมันยื้อให้เราสามารถที่จะ control รถไปตามที่เราต้องการได้
ครับผม
ต้อง ถามพี่ยิ้มนะฮะว่าถ้าเกิด มีคนที่สนใจอยากจะมาขอคำแนะนำมาปรึกษา พี่ยิ้มมีอะไรแนะนำอยากจะ
โอ้ด้วยด้วยความยินดีเลยครับยินเอ่อ สุดยอดการยางนะครับ เอ่อยินดีทุกท่านนะครับ แล้วก็ยินดีสำหรับคำปรึกษา เอ่อมีปัญหาไม่ไม่ว่าท่านจะใส่โช้คอะไรยี่ห้ออะไรอยากจะ ยังไงเข้ามา
แวะเข้ามาขายได้
แวะเข้ามายินดีต้อนรับทุกท่านทุกขับคานะครับเข้ามาที่สุดยอดการยาง
สุดยอดยางตั้งอยู่ที่
ครับผม ลำลูกกาคลองหกนะครับติดกับปั๊มปตท
ครับผม ก็เดี๋ยว โอกาสหน้านะฮะเรามาติดตามกันดูอีกครั้งหนึ่งว่าผมกับช่างยิ้มนะฮะเราจะพาทุกท่านไปทดลอง รถอะไรยี่ห้ออะไรกับช่วงล่างแบบไหนคอยติดตามครับ